ช่วงนี้สนับสนุนโดย
ช่วง My Style มาถึงช่วงที่หลายคนบอกว่าโล่งใจโล่งใจพอดูช่วงนี้นะคะ เหมือนยกภูเขาออกไปจากอกเลยเลยค่ะ เพราะว่าเราจะมาตอบคำถามสารพัดเรื่องไอทีกันคำถามแรกน่าสนใจมากคือเขางงเกี่ยวกับเรื่องของระบบ เขาก็เลยถามเข้ามาว่าเพื่อนเนี่ยเตือนบอกว่าตัวเองเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือระบบเติมเงินนะคะ แต่ว่าที่บ้านก็มี Wi-Fi อยู่แล้ว ทีนี้ก็เลยอยากรู้ว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยต้องเอามาปล่อยเป็นลักษณะของ Wi-Fi ได้ไหม คือเพื่อนเตือนเรื่องเน็ตรั่วซีก็เลยฟังคำถามนี้ก็งงเองเหมือนกันนิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวจะไขข้อข้องใจให้ว่าคุณควรที่จะใช้งานแบบไหนถึงจะเหมาะที่สุด เอาแบบนี้แล้วกันจะได้เข้าใจง่าย
ครับสำหรับปัญหาที่ว่านะครับการต่อ Wi-Fi เวลาใช้งานแล้วถ้ากรณีว่าเราหลุดจาก Wi-Fi ฮะเราจะมีปัญหาเน็ตรั่วจริงหรือเปล่าฮะคำตอบคือจริงครับผมคือปกติแล้วฮะเราเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi ครับพอเราหลุดไปปั๊บ ตัว iPhone เราจะค้นหาเครือข่ายอัตโนมัติและทำการเชื่อมต่ออัตโนมัติครับก็จะมีปัญหาที่เขาเรียกกันว่าเน็ตรั่วหรือว่ามีการคิดค่าใช้จ่ายตามจริงนะฮะส่วนวิธีแก้ปัญหาไม่ยากเลยครับผม เราก็เข้าไปที่ Setting นะครับแล้วต่อจากนั้นเรากดที่ General เข้าไปที่ Network เข้าไปปิดตัว 3G ครับแล้วก็ Cellular Data ครับผมแค่นี้ก็จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปครับ
คำถามที่2ที่อ่านคำถามซียังงงเองเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาใช้3G อยู่บนโทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว แต่ว่าต้องสมัครแพ็กเกจเพิ่มเพื่อให้เล่นอินเทอร์เน็ตได้ ดังนั้นก็เลยงงๆว่า 3G ใช้ยังไง แล้ว Wi-Fi จะเล่นผ่านยังไงซีดูคำถามนี้แล้วซีก็เลยตีความให้ง่ายๆเลยนะคะว่าน้องยังคงสับสนว่า 3G คืออะไร ยังไม่รู้จัก 3G ดีว่าเราจะใช้งานยังไง ดังนั้นถ้าคุณมีอุปกรณ์อย่างเช่น iPad เนี่ยจะใช้เครือข่ายอะไรในการเล่นให้ดีที่สุดไปตอบคำถามนี้กันเลยค่ะ จะได้เคลียร์
ครับสำหรับคำถามนี้นะครับไม่เข้าใจว่าการใช้งาน 3G ใน iPad นะครับว่าต้องใช้กับ iPhone หรือว่าโทรศัพท์หรือเปล่า คำตอบนะครับหากเป็นตัว iPad ที่สามารถใช้ 3G ได้ภายในเครื่องนะครับเราสามารถนำซิมนั้นนะครับเอามาใส่ใน iPad เพื่อจะเปิดใช้บริการ 3G ใช้ได้เลยแต่หากถ้าเราต้องการใช้ร่วมกับตัวโทรศัพท์ที่เป็น iPhone เราก็สามารถเปิดใช้บริการ Hotspot ของ iPhone ครับเพื่อแชร์สัญญาณให้กับ iPad นำมาใช้ผ่าน Wi-Fi เท่านั้นเองครับผม
โอเคค่ะ ก็พอจะเข้าใจพื้นฐานของ 3G และจะเข้าใจว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะซื้อเนี่ยจะทำงานยังไง ทีนี้มาอีกคำถามหนึ่งคำถามนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเข้าใจเรื่องของ 3G แล้วว่าจะใช้งานยังไงนะคะ แต่เขาบอกว่าเขาอยากดูอุปกรณ์แบบประเภทแท็บเล็ต PC จิ้มจอทั้งหลาย เอาแบบเวอร์ชันที่ ไม่ต้องใส่ซิมก็ได้ แต่ว่า ไม่ต้องใช้โทรเข้าโทรออกเลยนะคะ แล้วก็คือเขาชัดเจนเลยว่าเขาจะอะไรแต่อยากระบุว่ามีตัวไหนที่เป็นรุ่นใหม่ๆ น่าสนใจ ช่วยเทียบให้หน่อยว่าซื้อตัวไหนคุ้มค่าบ้างซีก็แนะนำเป็นรุ่นที่แท็บเล็ต PC ที่เป็นรุ่น Wi-Fi อย่างเดียว อันนั้นก็จะประหยัดไปได้เยอะเหมือนกัน แต่ให้กูรูเขาพิสูจน์ให้สักหน่อยแล้วกันนะคะว่ามีตัวไหนที่ใหม่ๆ และน่าเล่นบ้าง ไปดูจ้ะ
ครับหากสนใจซื้อ Samsung Galaxy Tab นะครับที่จะมาใช้งานนะครับตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ผมขอแนะนำครับผมเป็น Galaxy Tab 10.1 ครับตรงนี้ความสามารถเหมาะสมกับการใช้งานเป็นอย่างยิ่งครับการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi การทำงานค่อนข้าง smooth ดีครับส่วนราคานั้นอยู่ที่ 16,900 บาทครับ ส่วนอีกตัวครับผมถ้าตามสเปคหรือว่าตามเงื่อนไขที่กำหนดมานะครับจะเป็น ตัว Galaxy Player ครับซึ่งเป็นตัวที่สามารถเล่นแอปเล่นเน็ตผ่าน Wi-Fi ครับตัวนี้จะไม่สามารถโทรได้แต่จะมีโปรแกรมนำทางให้ครับซึ่งราคานั้นถูกมากครับ 7,900 บาทครับผม
โอเค คำถามถัดมานะคะ เป็นคำถามยอดฮิตจริงๆเลย แต่ว่าซีก็ยินดีที่จะตอบถึงแม้ว่าจะเป็นคำถามซ้ำๆอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ตอบไปเลยแล้วกันสำหรับคำถามที่ถามซีเข้ามาว่า iPad 2 กับ The New iPad อันไหนเร็วกว่ากัน ง่ายอยู่แล้ว iPad รุ่นใหม่ก็ย่อมจะเร็วกว่า และเร็วกว่ากันมากน้อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวให้กูรูตอบซะหน่อยแล้วกันนะคะ จะได้ดูมีหลักการว่าคุณควรที่จะเลือกซื้อไหนถึงจะเหมาะสม เพราะว่า The New iPad นั้นก็ยังไม่เข้าเมืองไทยอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับสำหรับคำถามที่ว่า New iPad กับ iPad 2 ตัวไหนเร็วกว่ากันนะครับตรงนี้ต้องตอบได้เลยครับว่าต่างกันน้อยมากครับหรือแทบจะไม่ต่างกันเนื่องจากว่าตัว iPad 2 ครับใช้ชิปประมวลผล A5 ครับส่วน New iPad ใช้ชิปประมวลผล A5X ครับตัว A5 นะครับจะเป็นระบบ Dual Core ส่วน A5X จะเป็นระบบ Quad Core ความเร็วในการ ที่ต่างกันเนี่ยครับจะเป็นความเร็วในส่วนของกราฟิกครับผมซึ่งจะไปช่วยในความละเอียดหน้าจอหรือว่า Retina Display ของ iPad ซะมากกว่าครับ
คำถามนี้น่าสนใจมากนะคะ ฟังดีๆนิดนึงนะคะเขาบอกว่าโน้ตบุ๊กกับเน็ตบุ๊กตัวไหนพังง่ายกว่ากันดีนะเนี่ยไม่มี ultrabook แถมมาให้ซีด้วยอ่ะไปดูกันดีกว่าว่าโน้ตบุ๊กกับเน็ตบุ๊กซีแถม ultrabook ให้ด้วยแล้วกันนะคะ ตัวไหนพังง่ายกว่ากัน เอาไว้โหลดหนังด้วย โหลดหนังเหรอ
ครับสำหรับการโหลดหนังนะครับถามว่าโน้ตบุ๊กและก็เน็ตบุ๊กตัวไหนพังง่ายกว่ากันนะครับตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยครับว่าการโหลดหนังนะครับต้องดูว่าถ้าเป็นลักษณะของการโหลดชั่วครั้งชั่วคราวหรือว่าแค่ไม่กี่นาทีนะครับตรงนี้ทั้งสองเครื่องสามารถรองรับได้อย่างสบายครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของการโหลดหนังที่ยาวนานที่เราเรียกกันว่าโหลดบิตหรือว่า24ชั่วโมงในการโหลดนะครับทั้งสองเครื่องครับตรงนี้ผมคิดว่าคงจะพังได้เหมือนกันครับในส่วนของการโหลดครับปัจจัยที่สำคัญเป็นสภาพแวดล้อมครับผมหากเรามาใช้ในการ โหลดในห้องแอร์นะครับการใช้งานเนี่ยอาจจะยืดอายุการใช้งานออกไปได้ยาวนานกว่าแต่ถ้าเป็นการลักษณะการโหลดในที่ร้อนๆตรงนี้ครับการใช้งานก็อาจจะสั้นลงตามสภาพแวดล้อมครับผม
คำถามถัดมาฟังดูซีเรียสมาก ๆ เลยทีเดียว แต่ก็ดีใจที่มีคำถามประเภทนี้โผล่ขึ้นมาบ้างเขาถามว่าฮาร์ดดิสก์แบบ SSD กับฮาร์ดดิสก์แบบธรรมดาทั่วไปต่างกันเยอะไหม พูดถึงความต่างนี่ซีเชื่อว่าคงจะเป็นแง่ประสิทธิภาพ แง่ราคาส่วนใหญ่ผู้ชายจะไม่ค่อย compare เยอะมาก เพราะผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยมันจะถามแบบว่าฮาร์ดดิสก์ราคา 3,000 กับ 3,200 ต่างกันเยอะไหมอะไรเงี้ยโอเค เราไปดูทั้งสองแบบเลยแล้วกันว่าความคุ้มค่าของฮาร์ดดิสก์และก็ประสิทธิภาพที่คุณควรจะซื้อแค่ไหนค่ะ
ครับผมสำหรับคำถามที่ว่าฮาร์ดดิสก์แบบ SSD เร็วกว่าฮาร์ดดิสก์แบบปกติเยอะไหมคำตอบก็คือเยอะมากครับผมสำหรับใครที่ยังมองไม่ออกนะครับว่ามันเยอะยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับฮาร์ดดิสก์แบบธรรมดานะครับเปรียบเสมือนตัวแผ่น CD ครับ ส่วนฮาร์ดดิสก์แบบ SSD ครับตรงนี้จะเปรียบเสมือนตัวแฟลชไดรฟ์ครับผมซึ่งการทำงานต่างกันแน่นอนนะครับความเร็วที่ได้ต่างกันแน่นอนนะครับสำหรับคำถามที่ว่าควรจะซื้อมาติดไหมตรงนี้ต้องขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละบุคคลจริงๆครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่น่ารักน่ารักนะคะ ร้านบูน่าคอฟฟี่อยู่ที่เอกมัยซอย4ว่างๆก็มาจิบกาแฟแล้วก็มานั่งแบบเท่ๆ เล่นคอมอะไรแถวๆนี้ได้นะคะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะคะรายการของเราเนี่ยภูมิใจนำเสนอเรื่อง IT ง่ายๆ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของสปอนเซอร์นั่นเองนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง BaNANA IT ขอบคุณแมกกาซีน Notebook Plus นะคะแล้วก็เว็บไซต์ Notebook 888 รวมไปถึงแมกกาซีน My Mobile และ My Tablet อีกด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะสิ้นสุดเทศกาลวันสงกรานต์กันแล้วนะคะ หวังว่าทุกๆคนนั้นจะรักษาอุปกรณ์ไอทีของตัวเองไม่ให้เปียกน้ำไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญแล้วเนี่ยอย่าลืมนะ เมาไม่ขับ ห้ามเป็นมลภาวะในท้องถนนเด็ดขาด แล้วก็ดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะคะ ขอให้เดินทางกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากไปฟื้นพลังงานตัวเองมาเรียบร้อยแล้วหลังสงกรานต์นะคะ แล้วกลับมาติดตาม MIE_TV ได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ